สวัสดีครับแฟนๆรายการเซียนเที่ยวทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวาระที่ผมนำพาท่านไปดูสุดยอดแห่งความสวยงาม สุดยอดแห่งที่ปรารถนาสุดยอดแห่งการเดินทางของนักท่องเที่ยว นั่นคืออุทยานแห่งชาติภูลังกา สักครู่ครับผมจะนำพาท่านขึ้นไปชมความอัศจรรย์ ความ แปลกประหลาดและที่สำคัญมีพันไม้หลากหลายเลยทีเดียวที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาแล้วก็ถ้ำนาคีครั้งก่อนเราได้ไปที่ถ้ำนาคามาแล้ววันนี้จะพาท่านไปถ้ำนาคีไปดูครับว่าเป็นอย่างไรตามผมมาครับเชิญครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นการเดินขึ้น อุทยานชาติภูลังกา ซึ่งอุทยานชาติภูลังกาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแหล่งเที่ยวเพื่อศึกษา พันไม้ระบบนิเวศ นะครับสัตว์ป่าที่น่ารักเยอะแยะเลยทีเดียว และพันไม้เยอะๆนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยในระยะ สามสี่ ปีให้หลังเนี่ยเรามีสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเป็นสิ่งที่เรียกว่า อัศจรรย์อันซีนของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งนั่นคือหิน รูปลักษณ์แปลกตาลวดลายเหมือนพญานาค แล้วก็อุทยานชาติภูลังกาจะมีสองส่วนนะครับ เป็นเทือกเขายาวตอนนี้ เรากำลังจะขึ้นยังบริเวณ ถ้ำนาคีหรือหินนาคี ซึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดนครพนม
ถอดแมสหายใจไม่ทันหรือไง
เออ แหมดีเดี๋ยวเอาลงทีวีอีกเดี๋ยวลงทีวีครั้งแรกมันแกล้งเราผมกำลังเหนื่อยๆเห็นป่ะที่อาจารย์หอบอ่ะ โอ้ย นี่โปรดิวเซอร์ผมครั้งแล้วไม่เหนื่อยไม่ทักกำลังขึ้นไปเหนื่อยๆอาจารย์พูดเลยอาจารย์พูดเลย
ทางไปครับ
ยุจังเลย
<laughs>
แล้วตอนนี้นะครับกำลังจะเข้าไปตรงไหนพี่ตอนนี้มีหินเหมือนประตูเลยประตูทางเข้า
อ่า อันนี้มันประตูเมืองเข้าสู่ครับอ่าเมืองเส้นถ้ำนาคีแต่ว่าขึ้นไปนิดจะเจอน้ำตกผาสวรรค์น้ำตกชั้นที่สองครับผม
โดยเฉพาะถ้ามาหน้าฝนจะมีน้ำไหลมาเยอะเลย
ครับน้ำไหลออกมาเป็นแผงหรือเป็นม่านเลยครับ
อ่าแต่วันนี้มีหรือไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันแต่เด็ดกว่านั้นพี่ วันนี้คณะเราไม่ได้มาเฉพาะ พี่ธงของผมยังมีน้องอาสานำเที่ยวอีกหนึ่งท่านสวัสดีคุณน้องครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่อเห็นว่าชื่อน้องกิฟ
จิ๊บค่ะ
กิฟ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
น้องกิฟนะครับ
ค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนยังไง
อยู่บ้านนาโพนี่แหละค่ะ
นะครับเรียนอยู่ป่ะหรือยังไง
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ตอนนี้เรียนผู้ช่วยพยาบาล
เอาผู้ช่วยพยาบาล
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เราใช้เวลาเสาร์อาทิตย์เวลาว่างมาวันนี้
ใช่ค่ะ
เหมาะสมแล้วครับเพราะฉะนั้นมาวันนี้เดี๋ยวคอยดูแลบุคคลท่านหนึ่งเดี๋ยวเธอก็ไปลมแล้วครับท่านนี้ครับเดี๋ยวเธอก็จะไปลมแล้วครับเนี่ยท่านนี้
สวัสดีค่ะ
จะรอดไหมครับวันนี้คิดว่าจะรอดไหมครับ
รอดค่ะรอด
ชัวร์นะ แล้วขึ้นให้ถึงขึ้นลงให้ตลอดนะ
แน่นอน
รับประกันเลยไปกันครับผม
โลเดียวจาน
อืมสบายทางนี้สบายตอนนี้สบาย
ไม่
คือทางนี้
แต่พอขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะรู้
มันจะห้าร้อยเมตรจะขึ้นดึงเชือกปีนป่าย
ครับ
อ่าดึงเชือกเข้ามา
ครับอันนั้นคือ adventure นิดนึง
น้องยังขึ้นมาเลยน้องยังขึ้นมาเลยลูกสาวจะไหวไหมเนี่ย
จะปลอดภัย
เราจะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดเพื่อท่านผู้ชมทุกท่านของรายการเซียนเที่ยว เราจะพาไปชมในสถานที่ที่เป็น
ครับระวัง
unseen ต่างๆนานาฟุบแม่
แบบนี้ก็เอาเหมือนกันครับ
พี่เขาเตรียมผมตลอดแหละ
อ่ะวางปั๊บ
อ่าลูกสาวกูอย่านิ่งสิ
ครับน้องครับปั๊บ
ไม่ดูตัวอย่างอยู่
อ่าพี่มา
แบบนี้แบบนี้ปั๊บปึ๊บปึ๊บนี่
อาจารย์เลยอันเนี้ยจะหาอยู่นะ
ไม่ฮาสิ
นี้ปึ๊บ
ไม่ฮาสิ ผมจะขึ้นทำไมจับมือพี่ง่ายกว่าไหม
ครับดีที่สุดครับ ข้างหลังครับ
เฮ้ยลูกสาวช่วยลูกสาวไหม
อ่าลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยลูกสาวมาหน่อยเอา ผ้าหัดมาให้ประกอบไอ้
เขาเก่งครับ
ไอ้ตัวเล็กมา
ขายาวขายาว
คล้ายๆว่า มือได้
เดี๋ยวกูจะแกล้งเดี๋ยวก่อน
เขาบอกว่าหนึ่ง
แน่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  นี่บันทึกเสียงอยู่ได้ยินไหมป่ะ หืดแล้วนะหืด
เสียงหายใจดัง
อันนี้ของจริงไม่มีหลังกล้องเดินเองไม่ล้มเที่ยวนี้ ไม่เหมือนเที่ยวที่แล้ว ช่วงนี้จะลื่นสักนิดหนึ่งนะครับ จับอย่างมั่นใจสองมือ อืม น้องเอิญตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วคะ
ถึงเอ่อเสียนที่เก้าค่ะ
เสริญเสียนที่เก้า
ใช
เราขึ้นมาวันนี้กับครั้งก่อนที่เราไปนาคาเป็นไงยากง่ายต่างกันไหม
่ ตัวนี้คือง่ายกว่าเยอะเลยค่ะใช่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยมากค่ะ
ง่ายกว่านะ อ่าเท่ากับวันนี้เราเดินทางลาด
ใช่
แล้วก็เดินทางป่านิดหน่อย ขึ้นบันไดนิดนึงมาถึงเสียนที่
เก้าแล้วค่ะ
น้องเอิญมาหลายครั้งยัง
มาหลายครั้งแล้วค่ะ
นะครับแล้วรู้สึกเหนื่อยไหมขึ้นมาทุกครั้งรู้สึกไงมั่งถามจริง
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ว่าคือมันมันเย็นนะคะอากาศเย็นก็คือถ่ายเทได้ตลอด
อืม พี่น้องแฟนๆรายการเซียนเที่ยวครับท่านจะเห็นว่าเศียรเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนที่สุดหนึ่งด้านนี้อยู่ที่มุมมองนะครับว่ามุมมองไหนเขาบอกมุมมองนี้เป็น่มุมมองที่สวยที่สุด
ใช
เยี่ยงบนเหมือนเศียรท่านกำลังแหงนหน้าขึ้นข้างล่างนี่เหมือนท่านขดขนดตัวขึ้นมาเป็นสามชั้น
ใช่ค่ะ
ข้างล่างสามชั้นแล้วเป็นลำคอท่านขึ้นไปทางด้านบนนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อศรัทธา
ถูก
นะครับ
ค่ะ
ของพี่น้องชาวไทยที่มีความนับถือทางด้านพญานาคนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า
พญานาค
สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวไทยเนี่ยมีหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือปู่พญานาคนะครับไม่ว่าปู่อนันตนาคราชนะครับ
ใช่ค่ะ
ปู่ศรีสุโธนแม่ย่าปทุมมาต่างๆนี่เป็นที่เคารพทั้งหมดรวมถึงปู่ผู้ชงทั้งที่ผมเอ่ยนามตอนนี้และไม่เอ่ยนามเดี๋ยวเรามีจุดต่อไปอีกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
จุดต่อไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันครับผมเชิญครับ
โอเคไปค่ะ
แล้วใครช่วยใครงานนี้
<laughs> อาจารย์รู้ไหมคะเรามาถึงสถานที่อีกที่หนึ่งตัวนี้คืออะไรคะพี่ธง
อ๋อ
อ่าตรงนี้คือเศียรนาคีที่หนึ่งที่เราค้นพบครั้งแรกอ่าทำไมถึงว่าทั้งหลังครั้งเศียรที่เก้าล่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
เพราะการพบครั้งแรกคือเหมือนมีนิมิตหมายให้เห็นเจอเป็นเศียรแรกเราเลยบอกว่าเศียรนาคีที่หนึ่งครับผม
อืม
อ๋อแสดงว่าเอ่อ
อืม
ภูลังกาซีกตรงถ้ำนาคีอำเภอบ้านแพน
แพน
เรา จากการสำรวจของเราเนี่ยเราค้นพบตรงนี้เป็นเศียรแรกจุดแรกเลย
แรกจุดแรกครับผม
ที่เหมือนเศียรพญานาคลงมานะครับ
ครับเหมือนครับเหมือนเศียรพญานาคหรือเศียรหัวงูที่ปักลงกับพื้น
ปักลงกับพื้นแล้วเศียรอื่นเราก็ค้นพบที่หลัง
ค้นพบที่หลัง
มันก็เหมือนกับที่นานานาคาเหมือนกันเนาะ
นาคาเหมือนกันครับผม
เศียรหนึ่งเราเจออยู่ข้างล่างก่อน
ที่ปากถ้ำ
ที่ปากถ้ำก่อนแล้วก็เจอที่หลังนะครับแต่นี้อยากให้แฟนๆรายการเซียนเที่ยวดูนะครับลักษณะอย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่าเศียรพญานาคแต่ละเศียรเนี่ยมีลักษณะไม่มีชูขึ้นถ้าชูขึ้นก็เป็นการต้อนรับและเป็นการป้องกันสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาสู่บวรพุทธศาสนาหรือรักษาครูบาอาจารย์ในอดีตแต่ปัจจุบันนี้ครับทุกเศียรจะเป็นลักษณะของการเคารพหมดเหมือนที่เมื่อกี้เราผ่านมาใต้ชะง่อนผาตรงนั้นนะครับผมเป็นที่ของครูบาอาจารย์มาเอ่อเขาเรียกว่าสนามอะไรนะ สนาม
สนาม
สนามรบทางกิเลสของเถราจารย์ครูบาอาจารย์ต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นภูลังกาภูสิงห์ของนครพนมบึงกาฬปัจจุบันหรือหนองคายในอดีตนั้นเป็นสถานที่แห่งการวิปัสสนากรรมฐานบำเพ็ญเพียรครูบาอาจารย์ด้วยมีเรื่องราวน่าสนใจมากถ้าท่านไม่มาเสียดายแย่เซียนเที่ยวขอบอกครับไปเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันพี่ธงไปไหนต่อครับ
อ่าเราไปด้านหน้าเลยครับเขา
อ๋อย้อน
อ่ะ
ขึ้นถ้ำสู่ถ้ำแห่งนี้
อ่ะในถ้ำสู่ถ้ำเราเดินมาพี่เดินมากัน
ได้ครับ
ดีครับ
อ่ะตกลงพี่นำผมผมนำพี่วันนี้ นี่คือทางขึ้นไปสู่ถ้ำนาคีทางด้านบนมีหลายรสชาติครับมีทางเดินเรียบนะครับมีทางเดินบันไดมีทางปีนเขาและมีทางขึ้นถ้ำเล็กๆอย่างนี้ เป็นลักษณะเหมือนกับเรากำลังเดิน ขึ้นไปสู่อีกโลกมิติหนึ่ง นะครับเป็นทางแคบๆของ ช่องผา ครับหลังจากที่เรา ไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อสิริมงคลหนึ่งขอขมาลาโทษที่มาเหยียบมากล้ามาก้าวนะครับสองขอความสิริมงคลสามเพื่อสิ่งดีๆเกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนคนไทยและแฟนรายการเสียทุกคนน้องเอิงเริ่มสามที พี่ตรงนี้เราถึงจุดไหนยังไงครับนี่
อ่าจุดนี้คือจุดที่จะขึ้นไปสู่อ่าอ่าเสียงที่สามและลำตัวแต่เขาบอกว่าเหมือนประตูเมืองที่เปิดขุมทรัพย์หรือว่าประตูเมืองลับแลอีกจุดหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่มองกันที่อาจารย์ที่ขอ
แล้วเราส่วนมากจะคนขึ้นมาอธิษฐานขอพรตรงนี้แล้วมักจะสมปรารถนาใช่ไหม
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอแพรขอพรเพื่อแฟนๆรายการเซียนเที่ยวเราทุกคนด้วยนะครับไปเรามาขอพรด้วยกันเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งดีกว่า
พร้อมด้วยกันครับ ครับได้
เป็นการสักการะท่านไปด้วย เหนื่อยไหมน้องเอิญเหนื่อยไหม
ไหนค่ะ
คือเหนื่อยแล้วเหรอ ดูพี่ชายวันพี่ธงเราไม่เหนื่อยเลยนะเพราะตอนนี้เราได้เดินเข้ามาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของถ้ำนาคี
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณหัวที่
สามกับลำตัวครับ
เสียนที่สามหรือหัวที่สามกับลำตัว ท่านผู้ชมรายการเซียนเที่ยวครับผมอยากจะขอบอกว่าท่านโปรดดูตามที่กล้องผมจะแพนไปนะครับนู่น ทางด้านบนนั่นคือเสียนของท่านตรงนี้มุมนี้เหมือนมากเลยแล้วลงมานี่เป็นเกล็ดของท่านนะครับแล้วก็เกล็ดเนี่ยเป็นเกล็ดยาวเหมือนลำตัวยาวไปถึงด้านหลังเลย ซึ่งนี่คือความมหัศจรรย์ครับผม ประเทศไทยหลายที่ขอบอกว่ามีเรื่องราวน่าอัศจรรย์เยอะ ถึงเวลาแล้วครับปีสองห้าหกห้า บึงกาฬนะครับนครพนม ภูลังกาจะเปิดสู่โลกภายนอกพบกับความมหัศจรรย์ซึ่งเซียนเที่ยวเจาะลึกพาท่านไปดูแล้วยังมีเด็ดกว่านั้นอีกตามผมไปด้านบนครับ พี่น้องชาวเซียนเที่ยวครับตอนนี้มาถึงจุดไฮไลท์พระเอกของเรื่อง อี พี นี้แล้วคือตรงบริเวณที่เรียกว่า
ผานาคีครับผม
ผานาคีอยู่เบื้องหลังของเรานี่เองนะครับ
ครับเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม
เป็นจุดชมวิวที่สวยงามขึ้นมานี้มีสองจุดนะครับหลังจากที่เราไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงเพิงผาภูผาถ้ำแล้วเราเดินขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งไม่ไกลครับเพียงแค่ประมาณห้านาทีจะมีสองจุดสำคัญพอเดินขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ครับจะเป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามและจุดชมวิวนี้เราสามารถมองเห็นผานาคีทางฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพเด็ดๆให้ท่านชมว่าตรงนี้เห็นฝั่งนู้นเป็นไงแล้วผมจะไปฝั่งนู้นแล้วลูกพี่ของผมเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ถ่ายรูปให้ท่านชมว่าสวยอย่างไรมาดูกันครับเชิญครับ สุดยอดครับจุดถ่ายรูป มุมหนึ่งของถ้ำนาคี ท่านผู้ชมทุกท่านครับในฐานะ ท่านเป็นแฟนๆรายการเซียนเที่ยวผมขอบอกว่าอีกหนึ่งแห่งที่เป็นอันซินของประเทศไทยท่านไม่มาไม่ได้มาแล้วท่านจะประทับใจ ถ้ำนาคีท่านมาศึกษาพันไม้ธรรมชาติศึกษาระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพได้หนึ่ง สองท่านได้เห็นความแตกต่างทางด้านธรณีวิทยาการเกิดหินแปลกๆได้สามเรื่องความเชื่อความเคารพความศรัทธาครั้งหนึ่งในชีวิตไม่มาเสียดายแย่กับเซียนเที่ยวครับแล้วพบกันโอกาสหน้าขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ